สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขูสุคนมื้อนี้มาพบมาพองน้องใบคือเก่าเนาะ น้องใบก็ไปเก็บผักกูดเนาะกับน้องเบนน้องเลนเนาะ ไปเบิ่งกันเลยเนาะกำลังเดินทางเนาะพ่อแม่พี่น้องสุขูสุคนไปเบิ่งกันเลย สวัสดีน้องเลนน้องเบน
สวัสดี
น้องเลน
ไปเลย
ไปเก็บผักกูดเนาะพ่อแม่พี่น้องตามห้วยเนาะ
ตาม ปิด โอเค
ไปน้องเล่นน้องเบนไป
ไป ไป
หนึ่ง ไปเอาผักกูดตามห้วย ไปน้องเลย กำลังจะถึงเลยเนาะ
ได้ เลย ติดอะไรติด เลย ว่า
ไปชนเด้อพอเล่นเด้อ ไปชนกันไป จะเปิด นี่ผักกูด ลงเจ็บเจ็บ
อยู่
ปิด นี่เนาะผักกูดเนาะมุดมุดเข้าไปเนาะ นี่ผักกูดเนาะพ่อแม่พี่น้อง
นี่
นี่ผักกูดเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไปตามห้วยเลยเนาะ
เรื่องมันดี
ป้านี่คือ เป็ด เจ้า นี่ผักกูดเนาะได้น้อยเดียวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาแล้วทะเล นี่ผักกูด นี่เนาะ นี่เนาะต้นผักกูดเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่นี่ก็ผักกูดเนาะ นี่ ได้หน่อยเดียว มาเบิ่งกันเลย อัพเลย จบกัน กดเลย นี่เนาะผักกูดเนาะใส่กระเป๋า
จำให้เขา
เก็บปี คลิปน้องใบก็จบเพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน ขอขอบใจ บ๊ายบาย